สวัสดีค่ะ Welcome to my channel สวัสดีค่ะบาร์บี้แกงทุกคนนะคะ โย่ให้โป้มาเลย <laughs> ก็เพลงนี้ทุกคนขอกันมานานมากๆเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป It's okay it's gonna be fine ก็คือประมาณแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวมันทุกอย่างมันก็โอเคเองอะไรอย่างงี้นะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใครเป็นคนร้องคะทุกคน ติ๊กตอก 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 ปามี่นี่เองนะคะ ปามี่ร้องเพลงติ๊กตอก <laughs> โอเค เดี๋ยวมันก็ผ่านไปของ N/A นะคะ แล้วก็มี JKR ด้วยJKR เหมือน Barbie Reaction ไป สุดยอดมาก โอเค พร้อมไหม พร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันนี้อะไรพระจันทร์ ใช่หรอ ใช่พระจันทร์หรอ ไม่ใช่หรอมั้ง โฆษณาจริงๆ
อากาศมันหนาวเราจะไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไปอากาศมันหนาวเราจะไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไปไม่รู้วันไหนว่าใครจะจากก็ทำวันนี้ดีที่สุดเดินไปข้างหน้าไม่มีวันหยุดเธออย่าเพิ่งท้อยังมีฉันอยู่เวลามันเดินไม่เคยจะย้อนคืนมาเธออย่าเพิ่งลืมสัญญาจะอยู่ด้วยกันไปจนชรา
นางเอก MV ดูเหมือนเขินกล้อง เสื้อ Adidas คือแบบมีกากเพชรด้วย ที่ไหนอะ สีนี้สวยนะ MV น่ารักนะ
เธออย่าเพิ่งลาให้ฉันเป็นคนในใจที่เธอฝันคิดทบทวนถ้าหากไม่มีฉันยิ้มและสู้ก็เดินไปด้วยกัน
ชรา
จะไม่ทำให้ผิดหวังไม่ได้มีชื่อเสียงเงินทองที่มากมายทุกอย่างที่เคยทำก็ทำมาด้วยใจเราทำคนเดียวไม่จำเป็นต้องฟังใคร
คือเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนเข้าถึงทุก
แต่หากว่าเขายังไม่เข้าใจ ขอให้เธอได้เข้าใจสิ่งที่ฉันทำ
N/A ง่ายอะ นางเอกก็คือแบบ
แม้นไม่มีเวลาเท่าไรเธออย่าเพิ่งไปจากไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไปอากาศมันหนาวเราจะไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไป
จริงๆ ในความเป็นจริงเราไม่ได้เจอคนแบบ เจอคนแบบนี้มากกว่า เขาสื่อได้ดีนะ คือขนาดอยู่ใกล้กันขนาดเนี้ย เหมือนไกลกัน เขามาแบบสื่อเหมือนว่าใกล้หรือว่าคิด ถึงแต่มัน
รู้ว่าเราต้องจากกันรู้ว่าเธอต้องจากไปฉันยังไม่ไปไหนถึงจะรู้ว่าเธอไม่กลับมารู้ว่าเราต้องจากกันรู้ว่าเธอต้องจากไปฉันยังไม่ไปไหนเธอรู้ไหมว่ารอเธอกลับมาฉันรอเธอเสมอถึงจะไม่ได้เจอฉันก็รอเธออยู่เสมอแม้นจะไม่ได้เจอกันฉันยังอยู่เสมอรอเธออยู่เสมออยู่ใกล้เธอแป๊บเดียวก็เพลอโอ้ยเธอ
มาแล้ว โรงเรียนเหรอ
อากาศมันหนาวหรือจะไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอย
ดันไปเจอมัน เอ้ย นั่นนี่ you know me
อยู่ด้วยกันนะถ้าอกหัก
คิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไปอากาศมันหนาวหรือจะไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแต่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไป
อยู่กับเพื่อนก็ได้
อากาศมันหนาวได้ตามไปห่มถึงเธออยู่สูงเพียงใดถึงมันจะไกลแค่ไหนพี่ก็จะตามไปดูแลยังคอยคิดถึงแค่เธอตลอดถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันเรื่องเราไม่เป็นดังฝันจะดีหรือร้ายก็ผ่านไป
น่ารักเนาะ อ๋อ
โอเค
คือแบบว่า คือมันแบบเหมือนแบบมาในแนวแบบว่าประมาณถึงเราจะห่างกันแต่เราก็คิดถึงกันอะไรอย่างงี้นะก็คือเราก็ยังคิดถึงเสมอเนาะแต่ก็ใน MV มันสื่อเหมือนว่าเราไม่ได้เดินข้างกันนะคือคนห่างกันแต่คือก็ยังคิดถึงกันอย่างนี้มากกว่าที่ดู MV เนาะคือเขาสื่อได้ดีนะคือแบบว่า แรกๆก็จะดูเขินๆหน่อยแต่ก็ พอยาวๆไปก็ดูดีขึ้นก็คือ มีอย่างท่อนเอที่ติดมากถึงเธออะไรนะอากาศมันหนาวอะไรเหมือนจะหนาวเงี้ยแต่ตามไปห่มตามไปห่มจะตามไปกอดนะคะให้ความอบอุ่นคำนี้คือแบบติดหูมากถึงเธอจะหนาวเธอตามไปห่มอะไรอย่างเงี้ยใช่และคือแบบมันเป็นเพลงที่แบบให้ความรักลึกซึ้งอะว่าอาจจะแบบหลายๆคนอาจจะแบบไปสอบไปติดที่นึงอีกที่นึงอะไรอย่างงี้เนาะแบบอย่างเช่นม.6 จบใช่ป่ะหรือว่าม.ต้นต้องย้ายโรงเรียนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ห่างกันนะคะก็แบบยังคิดถึงกันอย่าคิดว่าเราไม่รักกันนะ ความรักมันก็ใช้เวลาเนาะเด็กๆ <laughs> เด็กๆใช่ ก็คือมันหนึ่งมันใช้เวลาสองมันอยู่ที่คนสองคนด้วยนะคะตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะทุกคนถึงจะแบบว่าห่างกันแต่ถ้ารักกันมันก็ยังจะรักกันอยู่นะแต่ถ้าห่างกันแต่ไม่รักกันก็อย่างนี้ตัวใครตัวมันนะตบมือข้างเดียวไม่ดังบี้บอกเลย <laughs> โอเคใครชอบเพลงนี้นะคะที่ขอมานะใครที่ขอมานะคะก็ขอมาอีกได้นะคะอย่าลืม วางลิงก์ให้ด้วยวางลิงก์เพลงนะคะแล้วก็บอกชื่อเพลงขอลิงก์มาด้วยนะคะแล้วก็บาร์บี้ก็จะคัดมาเนาะแล้วก็ใครชอบเพลงนี้กดไลค์ให้ด้วยใครกลัวพลาดเพลงหน้ากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะใครแบบ มีอะไรแนะนำจากเพลงนี้หรือว่า มี ข้อแนะนำหรืออะไรทุกอย่างที่แบบจะบอกบาร์บี้อยากบอกความรู้สึกในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเมนต์ได้เป็นล้านเลยนะ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจบาร์บี้ด้วยหัวใจเล็กๆทุกคนนะคะ Love you.